SMR คืออะไรทำไมถึงสำคัญมากครับ
ครับ ต้องเรียนกันว่าเราต้องการจะใช้ไฟได้ 24/7 ไฟที่ไม่ปลดปล่อย CO2 แน่นอนครับพลังงานทดแทนอาจจะมีบางช่วงเวลาที่ไม่สามารถจะผลิตได้ มันจะต้องมีเทคโนโลยีบางอย่างเข้ามาเสริมหรือมาเติมเต็ม หรือเป็นทางเลือก
คือพี่หนุ่มไม่ใช้คำว่าแทน คือบางทีมันคนถกเถียงกันเนาะว่าจะมาแทนอันไหนดีกว่ากันพี่หนุ่มบอกว่ามันเป็น
ไม่ใช่ครับ ครับ ครับครับ
energy mix ก็คือ
ครับใช่ครับเราเป็นการบริหารจัดการความเสี่ยงมากกว่า
mix กันหมด
ทุกเทคโนโลยีมีข้อดีข้อเสีย เพราะฉะนั้นถ้าเราดึงข้อดีแต่ละอันออกมา มันก็จะผสมผสานแล้วก็ช่วยเสริมกัน อันนี้สิ่งที่เรามอง SMR มันดียังไง ต้องเรียนว่ามันเป็น small scale เล็กๆ มากๆ ถ้ามองนะฮะมันเหมือนกับท่านมีตู้คอนเทนเนอร์ ตู้หนึ่งอาจจะสักกำลังผลิตไม่เกิน 300 เมกะวัตต์ ช่วงแรกความต้องการใช้ไฟน้อยคุณเคนตั้ง 1 ตู้ พอมากขึ้นก็เอาตู้มาตั้งเพิ่ม มันเหมือนกับเอาถ่านไฟฉายมาตั้งนะฮะประมาณนั้นครับเรามองประมาณนั้น
แต่บางคนจะกังวลครับ
ครับ
พี่หนุ่มพอพูดถึงพลังงานนิวเคลียร์เนาะเห็นข่าวที่ญี่ปุ่นบ้างแหละที่หลายๆที่ทั่วโลกในยุโรปเนี่ยมันต่างจากแบบเดิมยังไงบ้างครับไอ้
อืม ครับ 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 ใช่
SMR แล้วมันปลอดภัยจริงไหม
ครับต้องเรียนกันว่า SMR จะต่างจากโรงไฟฟ้าใหญ่คือ SMR เวลาส่งมาเป็นตู้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะถูกแพ็คไปในตู้ ควบคุมการผลิตแล้วก็คุณภาพภายในจากโรงงาน ถ้าอยู่ยกตัวอย่างเนี่ย Google ลงนามสัญญาซื้อขายไฟกับบริษัท SMR ที่ชื่อว่า Kairos Amazon เนี่ยเขาลงทุนในเทคโนโลยีกับบริษัท X Energy ที่เรียกว่า XE 100 ก็คือเตรียมการที่จะมาพัฒนา
ครับ
2 site site แรกเป็นที่แถวๆรัฐวอชิงตัน site ที่ 2 เป็นแถวๆรัฐเวอร์จิเนีย นอกจาก Amazon แล้วเนี่ยบริษัท Meta หรือ Facebook เนี่ยก็มีความสนใจที่จะทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แต่ว่ายังไม่มีการระบุเทคโนโลยี ต่อมาน่าสนใจครับ Dow Chemical Dow Chemical เนี่ยเขาก็มีความร่วมมือกับบริษัท X Energy เตรียมที่จะเอา SMR รุ่น XE 100 มาใช้ อันนี้ฝั่งอเมริกานะครับ
คือไม่ใช่แค่ภาครัฐแต่ภาคเอกชนที่รู้ว่าตัวเองต้องใช้ไฟเยอะๆ
ใช่ครับใช่
ก็เปลี่ยนแล้วก็ลงทุนในพวกบริษัทพวกนี้
ใช่ครับ ต้องเรียนว่า SMR นะครับตอบโจทย์ 3 ด้าน หรือที่เรียกว่า Energy Dilemma ความมั่นคง ราคาสิ่งแวดล้อม ธุรกิจต่างๆ ที่ใช้ไฟในปริมาณมากเนี่ยต้องการใช้ไฟที่เสถียรนิ่งๆเนี่ยเช่น Data Center อุตสาหกรรมใหม่ๆเนี่ย SMR ตอบโจทย์เรื่อง Zero Carbon ตอบโจทย์เรื่อง 24/7 แล้วก็จะเป็นแต้มต่อสำคัญในการลงทุน อันต่อมาคือใกล้ตัวสุดคือ CBAM ซึ่งจะมีการ impose เข้ามาปีหน้าใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีไฟเขียวที่เพียงพอปัญหา CBAM ก็อาจจะช่วยบรรเทาปัญหาเบาบางลงไป